ดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ
กับหนึ่งฤทัยนะเพราะว่าหนูต้องพักที่บ้านแล้ว
ใช่
อืม
ก็ไม่
น้องหนึ่งฤทัยเขาอยู่หนองคายไง
ก็ไม่เป็นไรอืมไม่เป็นไร
ขอบคุณยูริธิดาเศรษฐีนะที่มาให้เราได้ถ่ายคอนเทนต์ใน
อืม ขอบคุณมาก ๆเลย
FC
จะไปแล้วนะทุกคน
อืม
เอา
จะบอกลาแล้วนะจ๊ะ
โอ้ รออ่ะ
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เอาไหนบอก
อะไร
ไหนบอกจะอยู่หลายวัน
เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปวัดไง
อ๋อ
อืม ต้องไปวัด
อื
แล้วเมื่อไหร่จะ
ม
ก็ถ้าอยู่วันนี้ก็ต้องจ่ายอีกจะจ่ายเพื่ออะไรอ่ะวัน
อ
อืม
พันหืนึ่ง
ม อืม อืม
แต่ก็อยากอยู่ไม่ได้หรอกเดี๋ยวจะเอาของ
จ้า จ้า
คนไหนยังไม่กินก๋วยเตี๋ยวยูโรมากินเด้ออร่อยมาก
กลับ
ค่ะ
มาก
โอเคนะคะ
ทุกคน
จ้า
ย่ามาย่ามา
เออ
ขอบคุณ FC นะคะ
ค่ะ
bye bye หน่อย
ที่ติดตามฝากติดตามยูโรด้วยนะคะ ฝากติดตามยูโรธิดาเศรษฐีด้วยค่ะ
จ้า จ้า จ้า
ฝากอ่ารอยจูบเมื่อวานเมื่อคืนนี้ เพื่อเผื่อ FC ทุกคนที่ไม่ได้มานะคะ
ค่ะ
อย่าโกรธนะคะ
ฮ่า
ฝากเพื่อทุกเอ่อจูบรอยจูบเอ่ออะไรนะ เพื่อ FC ทุกคนที่ไม่ได้มา
ทั้งสองแก้ม
เป็นตัวแทน
ฮ่า
สยิวกิ้ว
ว้า
เออ
โอ้
เอ
ย
ย
FC
ไปแล้ว
สงสัยนอนไม่หลับทั้งคืนนะเมื่อคืนนี้
เป็นภาพ มาย่าย่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวย่าเขาเอาของขึ้นรถด้วย
อะไร อะไรให้ยายอุ่น รู้แล้วฝากให้ยายอุ่นมา
อ่ะ
ก็จะเอาไปให้นั่น
โอเค ฝากให้ยายอุ่นนะครับซื้อซื้อขนมใส่บาตรเด้อ
อ่า จ้า
ให้อีก
นะ
ให้อีก ให้อีก
ก็ให้แล้วไงครับ
ให้ยายอุ่น
ให้อีก
ให้อีกให้แล้วไง
ให้อีก เอาอีก
ให้แล้วไง
เป็น
เอาอีก
โอ้ย
ไม่ได้อีกเหรอ ให้ยายอุ่น
ฮะ
ไม่ให้อีกเหรอ
เอาอีกเอาอีกพระเย้อะนะ
โอ ย
ทำไมให้ร้อยเดียว เอาอีก
โอ้ย
พระเยอะ
อืม
จก
ยืนอยู่ตรงนี้แปดนาทีได้ไหมล่ะ
จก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 
เอาจกจกโอ้เผื่อจะจกหา
จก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 
จก
อยู่ไหนอะ
ได้
ช้าๆกระเป๋านึงก็ไม่มีกระเป๋าสอง
ย่า ไม่มี
อ่า
กระเป๋าสองมีไหม
โอ้ใบซาว
กระเป๋าสองใบซาว
ไม่มีย่าไม่ได้ถือมา โอ้มีอยู่
โอ้
เอากระเป๋าสามโอ้มีกระเป๋าเอ้
มี โอ้ มี
ย
อ่ะอันนี้ให้ใคร
ให้นั่นแหละก็ให้ยายอุ่นนั่นแหละ
ได้
ให้ยายอุ่นสองร้อยโอ้ ขอบคุณนะคะ แทนยายอุ่นนะคะ
จ้ะ
ขอให้ลุงกิมนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยเด้อลุงกิม
ให้รอวันรอคืนด้วย
โอ้ยหล่อไม่ได้นะครับดำแล้ว เดินทางปลอดภัยนะย่าเด้อ
จ้า
กลับกับใครล่ะ
กับบอสนาท
อ๋ออ่ะเดินทางปลอดภัยอย่าไปอย่าไปล้างหน้าออกเด้อ
ี จ้า จ้า
อืม
เอาไปให้หลานดูเหรอ
เอองามงามงามอีหลี
เอาไปให้หลานดู
งามอีหลีอะไรนะยาย
จะโอ้โหย้
โอ ย
อะไรอะไร
โอ
ทำไมถึงก๋วยเตี๋ยว
้ย
ก๋วยเตี๋ยวชามโ
ชามใหญ่
ชามโต
ต
โอ้โห
ยายฮันนี่กินคนเดียวนี่นะ
โอ้โหย
อ้าวก็เราไปซื้อกินก็ชามละร้อยอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวชามโต
หมด
เราก็ยังกินหมดเลยมาอันนี้
อ่า
โอ้
กิน เพราะอุตส่าห์มีน้ำใจ
ทำให้
ให้ทำให้
อืม เดี๋ยวค่อยก็รอให้ย่อยก่อนเดี๋ยวไป
เราก็ต้องกิน
พ่อ
ต้องกินให้
กินอีก
อีอีพ่อ
อิ่มๆให้เยอะ
ก๋วยเตี๋ยวสามโต
อีแม่ อันนี้กะละมังเลยครับ
รอให้ย่อยก่อนกะละมังไม่ใช่
กะละมัง
ชาม
กะละมังเลย FC กะละมัง
กะละมังเลย
ๆกะละมัง
เลยนะนี่
กะละมังสามโตใช่ไหม
ดูดูดูเอากินให้หมดเด้อ
กะละมังสามโต
สมที่ยานี่ขยันตั้งแต่ตีสี่
อ่
จ้า
กินให้หมดเด้อ
า
ต้องกิน
พริก
อืม
ให้หมด
นี่ก็ห้าลูกเลยหกลูกเลย
เออ
พริก
ก็
ป้า
กับพริกหยวกบักใหญ่เลยนี่ป้
อ
พริกกะสิ
ื
า
กัดหมดบ่ยายเจ้าคือกินดู
ม อืม
เดี๋ยวนะย่าไปเอาของ
เดือดแท้โอ้โ
อ
ขึ้นรถก่อน
หื
ม
กลัว
กินแบบว่า
ก๋วยเตี๋ยว
หายากเลย
หาอยากเลย
อ
หายากเลย
ื ม
เออ
โอ้โห
อืม
หมดแน่หรือเปล่าลุ้นกัน
หมดแน่หรือเปล่า มาพนันกันลุงจิมพนันไหม
มันจะหมด
เฮ้ยบ่บ่เล่นบ่เล่น
ข่อยสิพนันอยู่ข่อยสิลงอยู่จักสองบาทว่าบ่เบิดหมดหรือเปล่านะ
นะ ขั้นไว้ก่อน
หมดจริงๆหรือเปล่านี่โอ้โหสุดยอดเลย
รับรองหมดตัว
อะ จริงหรือเปล่าป้านี่เอ๋ยตอนนี้สงสัยเจ้าหิวมาก
เอา ไอ หอยนะ ไอหอยไอไอตำตำตำหอยอะนะ
อืม
กะละมังไปเยอะเบลอหนึ่งคนก็เพื่อนเขาก็ยังไม่กินเขาก็กินเอากินเอากินเอา
อืม
ก็เลยนึกได้ มีใครกินหรือยัง ยังวันนี้เอ้าค่อยจะกินหมดเลยนะก็ว่าค่อยกินไปกินไปเขาว่าเขาก็เลยหยุด
อ่า
พอหยุดพอกลัวมันหมด
เออ
พอกินไปเขาก็เพลินไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยเงี้ยฉันไม่ได้คิดอะไรไง
โอ้ น้ำหนักยังลดกินขนาดนี้น้ำหนักลดกี่กิโลนะ
เออ คิด ลดเยอะนะเหลือหกสิบแปด
ลด อ่าจากแต่ก่อนกิโล
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่เหลือหกสิบแปดกินขนาดที่แต่ละกะละมังนะ
กินขนาดนี้ อืมกินขนาดนี้
<laughs> กินขนาดกะละมังน้ำหนักยังลดอีก
เป็นเพราะลุงจิมนั่นแหละ
เออ
เออเป็นเพราะลุงจิมนั่นแหละลุงจิมเลี้ยงดี
โอ้โห ข่อย ข่อยมางึดหลายว่าสิเบิดบ่ข่อยเลยงงเด้งงน้ำเจ้าเด้
อืม อืม
โอ้โหก๋วยเตี๋ยวคุณยูโรนะคะ
นั่นแหละ
คุณยูโรธิดาเศรษฐีนะคะก๋วยเตี๋ยวกินจนอิ่ม
อืม
อือหือ
อืม
อือหือ
น้ำซุปมันแซ่บ
แซ่บเขาก็กินแล้วเขาก็กินแล้ว
มันต้องปรุงอะไรเลย อืม
เดี๋ยวรอให้ย่อยค่อยไปกินอีกค่อยจะทำชามใหญ่แบบเจ้านี่แหละแต่มันจะหมดหรือเปล่าล่ะ
อือหือ อืม เส้นแค่นิดเดียวนอกนั้นก็เป็นผักบุ้ง
ว้าย เออ อ๋อ
นั่นไงผักบุ้งอ่ะอืม
โอ้ยโอ้ย
มันไม่ใช่ผักบุ้ง
ก็ว่าอยู่ดอกอะเดี๋ยวรอตอนเย็นค่อยกินไม่กินข้าว
อืม อืมไม่ต้อง
ตอนเย็นนี้ก็กินก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมอือหือกินทั้งวันก็ไม่หมดนะคะก๋วยเตี๋ยวคุณยูโรนะคะ
อืม บอกแล้วว่า
กินอะไร
มาแม่มา
รู้หรือยัง
สาวปานจะกลับแล้วนะ
สาวปานจะกลับรู้หรือยัง
สาวปานจะกลับกับผมมานะ
ล่ำ
อย่าให้เด้อ
ล่ำลาหรือยังลาลาลา
สุเทพอย่าให้เด้อ นะ เดี๋ยวมาใหม่
โอ้
แซ่บ
เอ
รีบมานะ
เอ้ยนะนะฟังฟัง
รีบมานะ
เออ
อะไรนะ รีบมานะ
เออ
เขาจะรอ
เอ อ
แล้วสุเทพ
เขาจะรอ
เขาจะรอ โอ้โห
ดูแล้วนั่นเป็นเป็นเคยของกอกๆแน่ลักษณะแล้ว
จะไปกกอกอยู่แถวนี้แหละ
ย่ากลับด้วยย่า
กลับด้วย
กลับด้วย
โอเคป่ะ เราเดินทางกันดีกว่า
เดินทาง
ครับ ลาทุกคนครับ
ปานปานปานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปกับกลับไปกับบอสนาที
นี่นี่นี่ไอ้เพื่อนนี่
ลาแล้วลาแล้ว
ลาแล้วบ่
ลาแล้ว
ไหลน้ำตาไหลเลยน้ำตาไหลเลย
ไหลแล้ว
สวัสดีครับ
สาวปานเดี๋ยวให้รอให้เขากินข้าวอิ่มก่อน เดี๋ยวเขาจะกินข้าวไม่อิ่ม
อิ่มอิ่ม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่แม่สาวปานก็มา
เอ้าก๋วยเตี๋ยวมีนะเอาบอก
อืมอ๋อ
จ้ำเจียวโลดมันจังแซ่บ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไว้ไว้เดี๋ยวเบิ่งแล้วเลยไปแล้วว่าซั่น
เฮ้ยปานปานปานเฮ้ยหันหน้ามาเลยพี่จังหน่อยแน่ไอ้ไอ้นั่นเล่าสิเมื่อป้าดีเนี่ย
เออหลายด้วย
เออ
เห็นแล้วเนาะ
ดี
ใช่เลยถ้าไม่เอาบ่
อ่า
ไข่ต้ม
เอาแล้ว
นี่ของภาษาอันนั้นพุ่นเอาให้แล้วล่ำลากันเดี๋ยวก็มาอีก
อย่าเดินทางปลอดภัยเด้อ
สองวันย่าก็ย่าก็เดี๋ยวก็มา
วันเสาร์ก็มางานค้างอยู่จ้า จะมาลำอีกอย่าว่าดัง
มาทุกอาทิตย์ น้ำเย็น
เดี๋ยวดังเดี๋ยวมาลำอีกวันเสาร์จ้า
น้ำเย็นอยู่ที่ถังสุเทพ
แดงถ้าจะกินน้ำเย็น
เอาเพื่อนขึ้นฮอดเดี๋ยวเพื่อนเด้อ
จ้าวันเสาร์เจอกันนะเพื่อน
โอเคโอเค
อ่านี่นี่คู่ที่สอง
รีบมา
นี่คือคู่ที่สอง
รีบมานะ
นี่รีบมานะอีกแล้ว
รีบไปแล้วก็รีบมา
โอ้ยคู่ที่สองกำลังจะเกิดขึ้น คู่แรกยังไม่จบคู่ที่สองจะเกิดขึ้นต่อ
เพื่อน
น้อยละบานเงียบน้อยละบาน
ค่ะ คลิปนี้ก็
เอ้ย
สนุกเฮฮากันนะคะค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ